ร้านต้นข้าวนะครับก็จะมีข้าวสารทั่วไปข้าวสารก็ข้าวหอมข้าวเหนียว ข้าวกล้องปลายข้าวข้าวหอมปทุมนะครับก็ข้าวขาว ก็รวมๆแล้วก็มีอยู่ประมาณ 25 ชนิด นะครับก็คือจะมีสต็อกประมาณนี้ก็คือ มีให้เลือกแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับแล้วส่วนทางด้านซ้าย มาก็จะมีเป็น ข้าวออร์แกนิกแล้วก็สินค้าอื่นๆครับ
ก็สำหรับตัวข้าวออร์แกนิกนะคะทั่วๆไปนี่ก็จะเป็นพวกข้าวกล้องอะค่ะ แล้วก็ข้าวหอมมะลิก็คืออย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวหอมมะลิปลอดสารนะคะ จะค่อนข้างกลิ่นหอมนุ่มนะคะ แล้วส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวกล้องงอกข้าวกล้องงอกก็คือจะเป็นข้าวกล้องที่ทำการเพาะบ่มงอกมาแล้วก็คือสามารถหุงรับประทานได้เลยอะค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอรี่ข้าวไรซ์เบอรี่เนี่ยก็จะเป็น ข้าวสีม่วงเข้มอะค่ะ จะเป็นข้าวที่ตอนนี้มีแร่ธาตุอาหารมีประโยชน์สูงสุดเลย ก็คือความร้อนจากหม้อหุงข้าวไม่สามารถทำลายแร่ธาตุสารอาหารไปได้ ร่างกายสามารถดูดซึมแร่ธาตุสารอาหารได้ 100% นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้าวไซส์เล็กนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวกล้อง แล้วก็ข้าวมันปู อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าอีกหนึ่งทาง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวกล้อง แดงนะคะ กับข้าวกล้องสีทอง ก็คือ ข้าวกล้องสองตัวเนี้ยที่ห้างทั่วๆไปที่ไหนก็มีขายแต่ว่าสำหรับของร้านต้นข้าวเองเนี่ยเราคัดเลือกมาแล้วคัดเลือกคุณภาพมาแล้วว่ามันจะมีข้าวที่มีกลิ่นหอมมาก แล้วก็มีรสชาติหวาน ก็คือ นอกจากอร่อย นอกจากมีประโยชน์เยอะแล้วอะค่ะ มันก็ต้องมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนด้วย แล้วก็ต้องอร่อยด้วย ก็จะแตกรสชาติจะแตกต่างจากที่อื่นจะไม่เหมือนที่อื่นเลย แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นข้าวลืมผัวนะคะ ข้าวลืมผัวเนี่ย อันนี้ก็จะมาจาก ดอยแม่สอดอะค่ะ ก็จะมีค่อนข้างมีคุณภาพค่อนข้างดี เพราะว่าปลูกใน ภูมิศาสตร์ที่เหมาะสมก็คือสูงกว่าระดับน้ำทะเล 400 เมตร แล้วก็มีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 27 องศา แล้วก็ใช้น้ำฝนเท่านั้น ตัวนี้ก็จะข้าวค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เมล็ดอวบ แล้วก็มีการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ทุกๆ 2 ปี โดยศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกนะคะ ตัวนี้ก็ เรื่องไฟเบอร์เนี่ยก็จะสูงมากเลยจะช่วยระบบขับถ่ายได้ดีมาก แล้วก็ข้าวนาไร่จากพื้นที่สูงอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือเป็นข้าวดอย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวดอยซ้อมมือจากกลุ่มแม่บ้านปากขยอค่ะอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ตัวนี้เนี่ย เขาก็จะทำการซ้อมมือจริงๆ เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องสีข้าวก็คือจะใช้ครกตำจะเป็นข้าวที่บริสุทธิ์มากก็คือไม่ผ่านเครื่องจักรไม่ผ่านอะไรเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ จะเป็นข้าวหอมนิลค่ะ ข้าวหอมนิลเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้าวเกรดพรีเมียมอะค่ะโอท็อปสี่ดาวของจังหวัดสระบุรี จะเป็นข้ เม็ดค่อนข้างเล็กอะค่ะ ก็คือใช้น้ำไม่เยอะใช้น้ำเหมือนข้าวหอมมะลิทั่วไป แล้วก็กลิ่นจะหอมพอหุงออกมากลิ่นจะชัดมากกลิ่นคล้ายโอวัลตินนะคะ แล้วจะมีรสชาติหวานในปาก ตัวนี้นี่ลูกค้าก็จะค่อนข้างชื่นชอบกันมากนะคะ แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นข้าว GI ของจังหวัดภาคใต้ ก็จะเป็นข้าวสังหยดอะค่ะ อันนี้เราจะส่งตรงมาจากจังหวัดพัทลุงเลย ให้เขาส่งขึ้นรถไฟมาที่ร้านต้นข้าวอะค่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะบริสุทธิ์แล้วก็รสชาติดี แล้วก็มีประโยชน์สูงด้วย แล้วส่วนตัวข้าวผสมนะคะ ข้าวหลากหลายสีแล้วก็จะมี2ตัว อันนี้จะเป็นข้าวสามกษัตริย์ ก็คือจะมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีดำ แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้าว7อย่าง ข้าว7อย่างนี้ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวลืมผัว ข้าวหอมนิล ข้าว กล้องทอง ข้าวกล้องแดง ข้าวสังหยด แล้วก็ข้าวดอยสองเมืองค่ะ ก็จะเป็น7อย่างสำหรับลูกค้าที่อยากได้ข้าวหลากหลายประโยชน์อยาก หลากหลายรสชาติรวมกัน ก็จะได้ไม่ต้องซื้อหลายๆอย่าง ก็คือเราผสม เป็นสูตรเฉพาะของร้านต้นข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ และอันนี้ก็จบจาก ข้าวออร์แกนิกนะคะ ก็จะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ สินค้าเพื่อสุขภาพเนี่ยหลักๆเราจะพยายามให้มันเป็นสินค้าที่ทำมาจากข้าวอะค่ะ ก็จะเป็นพวกโจ๊กข้าวโพด โจ๊กข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็เป็นพวกนมข้าวกล้องอะค่ะ นมข้าวกล้องเราก็จะมี3รสสำหรับ พร้อมชงดื่มอะนะคะ จะเป็นกึ่งสำเร็จรูป ก็จะมีรสวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟค่ะ แล้วก็ จะมีจมูกข้าว อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มธัญพืชนะคะ ก็จะมีงาดำ เครื่องดื่ม3ธัญพืชถั่ว5สี แล้วก็ลูกเดือยผง แล้วก็จะมีพวก อันนี้จะเป็นธัญพืชบดรวมอะค่ะ จะเป็นเมอร์สลี่ ก็จะมี เมล็ดทานตะวันข้าวกล้องงาดำ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ จมูกข้าวลำสาแล้วก็รำข้าวสาลีอะค่ะ ก็จะหอมหอมมันๆ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์จากข้าวอีกเหมือนกัน ก็จะเป็นจมูกข้าวสาลี จมูกข้าวกล้องงอก อันนี้ก็สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ ไม่ชอบทานข้าวกล้อง เพราะว่าอาจจะว่ามันแข็งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถนำ2ตัวนี้เนี่ยไปหุงรวมกับข้าวได้ หรือว่าทำ อาหารปรุงใช้ปรุงอาหารได้ค่ะ ก็จะได้ประโยชน์จาก จมูกข้าวและรำข้าวอะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นพวกข้าวโอ๊ตนะคะ ธัญพืชอบกรอบ ก็คืออันนี้ก็จะเหมือนเป็นซีเรียลอะค่ะ ก็คือสำหรับลูกค้าที่ ชอบกลุ่มข้าวธัญพืช แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงปลอดสารจะมีดีเกลือ น้ำตาลไม่ฟอกสี น้ำตาลโตนด แล้วก็ของใช้ในบ้านก็จะเป็นพวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น จากสมุนไพรนะคะ แล้วก็การบูรค่ะ ก็ ร้านต้นข้าวก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็
โทรมาตามนี้ได้เลยครับ 081 135 655 ครับ
ค่ะ 0811356655 ค่ะร้านต้นข้าวยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ อยู่ที่ ถนนพระราม2ซอย 43 นะครับ ซอยหมู่บ้านสินทวี หรือหน้าปากซอยมีโรงพยาบาลบางมดตั้งอยู่นะครับ ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้นะครับ หรือเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook ก็ได้
ค่ะต้นข้าว .shop ค่ะ
ร้านต้นข้าวยินดีต้อนรับนะครับ
สวัสดีค่ะ จบ